GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในไม่ต้องสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ใน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้ผมอยู่ใน Lexus นะครับผม ES 300h นะครับเป็นรถ ขนาดใหญ่
D segment ถ้าอยู่ในกลุ่มทั่วๆไปเราที่เรียกว่าเป็น D segment ในกลุ่ม
ดี
ย่อยไปอีกนิดนึงเป็น Luxury
Luxury ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับ
นะครับ
E-Class กับ Series 5 นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถLuxury Car นะครับ ก็จะเป็น รถหรูตอนนี้ครับเท่าที่มีจำหน่ายที่โชว์รูมนะครับยกเว้นตัวLS นะครับที่เป็นตัว
ตัวใหญ่สุดของเขา
ใหญ่ตัวยาวนะครับแต่ว่า อันนั้นต้องสั่งพิเศษเอานะครับเพราะด้วยราคาเขาค่อนข้างหนักหน่วงอยู่ นะครับก็คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับที่ไม่ใช่ Plug-in Hybrid นะวันนี้ในทริปเราก็มาด้วยกันหลายรุ่นนะครับทั้ง NX 450 มี UX มี IS
อ่า
นะครับ ก็เป็นรถของ Lexus ที่ขายณตลาดบ้านเราตอนนี้ สัมผัสแรกกับ Lexus นะครับเป็นรถแบบว่า หรูแต่ว่า อธิบายความหรูให้ท่านผู้ชมฟังคงอาจจะ ไม่ได้อรรถรสนะครับเพราะจริงๆมันต้องมาสัมผัส ด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพวก stitching นะครับ หมายความว่าตัวเดินได้อะไรเงี้ยนะครับเดินได้ตามขอบด้านข้างนะครับแล้วก็การบุการวางเส้นสายการวาง layout ทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะตรง cockpit ช่วงคนขับเนี่ย จะค่อนข้าง หันเข้ามาในส่วนของตัวคนขับมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้คนขับไม่ต้องละสายตาไปมุมอื่นมากนะครับแต่ถามว่าอัตราเร่งอ่ะเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,500 นะครับมันไม่ได้เป็นแบบว่า
2,500ครับ
สปอร์ตจีจ๋ามากนักนะครับก็จะเป็น ไม่เหมือนตัว IS นะอันนี้ก็เป็นรถหรูนิดนึง นะครับ
อันเนี้ยเน้นเป็นแบบ Exclusive
Exclusive
Executive Executive
Executive
ให้สำหรับผู้บริหารนั่ง
อ่าฮะ
แล้วตำแหน่งที่นั่งสบายที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเบาะคู่หลัง นะ
นะครับก็เป็นเพราะคันนี้ ด้านหลังนะครับเขาจะมี ม่านให้ทั้งหมดนะครับตัวแผงเขาเรียกว่านะ ที่เท้าแขนตรงกลางเขาสามารถปรับในส่วนของตัวเครื่องเสียงได้ปรับแอร์ได้มีคอนโซลกลาง
มีตัวคอนโซลกลาง ตรงคอนโซลกลางตัวที่ดึงมาเนี่ย
ผมเรียกที่เท้าแขนได้ไหมครับ
มันจะเป็นตัว command ได้ครับได้ครับคงไม่มีใครเท้าขาหละครับ
โอเคครับ
นะครับ
นะครับ
ก็จะเป็น command อยู่ตรงกลางก็ฟังก์ชันง่ายๆนะแอร์เครื่องเสียงนะครับปรับ
อ่าฮะ อ่า
volume ได้แล้วก็ปรับม่านหลังได้ม่านหลังก็คือปรับได้2ที่
อ่าฮะ
คือตรงนี้ใต้แดชบอร์ด
แดชบอร์ด
แล้วก็ด้านหลัง
ด้านหลัง
นะครับปรับ volume เสียงอะไรมีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วย
นะครับ
นะ
โดยรวมแล้ววัสดุที่ใช้ภายในรถนี่ค่อนข้างพรีเมียมเลยนะครับแล้วก็ soft touch อันไหนที่มือเราไปสัมผัสมือไปเท้าอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นแบบ soft touch หมดเลย นะครับส่วนอื่นก็มีพลาสติกแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นพลาสติกนะมันเป็นเหมือน PVC หุ้มเข้าไปอีกทีหนึ่งมันก็ soft touch ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับลดระดับราคาขนาดนี้แล้ว นะครับก็ การให้รายละเอียดอะไรต่างๆ ค่อนข้างดีนะครับ ช่วงล่างดี แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยผมบอกเลยว่า มันนุ่มหนึบนะครับเวลาตอนเจอ คอสะพาน
Bumper
bumper นะครับ ก็จะมันมี ซับได้ดี
ช่วงจังหวะรถ
นะครับ
rebound เนี่ย
อืม
นะครับ คุณเนี่ยผมอยากให้เห็นรูป ด้านหน้ามาก
อ่าฮะ
รถนี่มันเด้ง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 เราเห็นว่าเด้งนะแต่เรานั่งอยู่ภายในห้องโดยสารเนี่ยเราแทบไม่รู้สึกเลย
อ่าฮะ ไม่ใช่ ช่วงล่างเขา
นะครับ
ค่อนข้างซับไว้เยอะนะครับคันนี้นะ ก็ ภายใน ผมจะรีวิวยังไงดีล่ะ
ภายในจะต้องบอกว่า คือ เรียบหรู
เออ มันดูเรียบหรู
ปุ่มฟังก์ชัน
อืม
ที่จำเป็นที่เราใช้บ่อยๆเนี่ย
อ่าฮะ
มันมาหมดเลยเนี่ยอย่างตรงเนี้ยแผงตรงกลางเนี่ยจะเป็นควบคุมในเรื่องของระบบระบายอากาศ
อ่า
นะครับ ตัว Air Condition ปรับแยกโซนได้ซ้ายขวา
ใช่ซ้ายขวาแต่ว่ามันก็จะมันดูเรียบนะ
นะครับ
มันไม่ได้ดูเยอะเหมือน แบรนด์ทางยุโรป
เอาง่ายๆอย่าง Volvo เนี่ย
อืม
สมัยก่อนปุ่มเยอะพรึบ
มากเยอะมาก
แต่อันเนี้ยมันตัดเท่าที่เราใช้บ่อยๆที่จำเป็นอยู่ตรงนี้เรื่องของเครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงต่างๆตรงนี้คุณก็สามารถที่จะมากดมาปรับได้คือ
อ่า อ่า
feeling ในการสัมผัสอ่ะ เขาดีมากอันเนี้ยอย่างปุ่มตรงเนี้ย
เออ ครับ
มันเป็น2ชั้นนะ
อือฮึ
เนี่ย นะครับ
นี่
ลองปิดเสียงก่อนเดี๋ยวซาวเข้าแล้วลิขสิทธิ์เข้าอีก
เดี๋ยว ก็จะมีความหรูหราในส่วนของตัว เอาคอนโซลกลางก่อนแล้วกันนะครับ จอขนาดใหญ่ นะครับ
12.3 นิ้ว
2.3 นิ้วแล้วก็มีนาฬิกาให้นะครับ
คือจุดหนึ่งที่มันจะทำให้ดีดูมีความหรูหราเป็นความ
อ่าฮะ
luxury เนี่ย
อ่า
คุณลองสังเกตดูนะ
ครับ
ในรถที่เป็น segment เนี้ย
อ่า
มันจะมีนาฬิกาที่เป็นอนาล็อก
จะเป็นอนาล็อกนะครับ แล้วก็เวลา ใช้งานมันก็ดูชัดเจนดีนะครับ แต่จริงๆแล้วนาฬิกาดิจิตอลเขาก็มีให้นะ ไม่ใช่มีแค่ตัวอนาล็อกแค่ตรงนี้ตัวเดียว อืม นะ
ติด
นี่นะครับอ๋อคือลืมไปคันนี้มี Apple CarPlay นะครับ ซึ่งสามารถต่อ
แบบไร้สายได้
ไร้สายได้ไม่ต้องมาเสียบสายอยู่นะครับ
ครับผม
ก็อันนี้มีความทันสมัยอีกหนึ่งอย่าง เป็นระบบตัวปฏิบัติการระบบ 3.0 แล้วของเขานะครับ มีการพัฒนาขึ้นมาซอฟต์แวร์ ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ หลาย ๆ รุ่นก็เริ่มพัฒนาตามเข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เรียกว่าพวกเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมีการปุ่มนี้เป็นแค่ปุ่มกดนะครับ ไม่ได้แบบปุ่มเด้งขึ้นมานะ
Feel มันมาเหมือนกับสมัยก่อนที่ปรับ preamp
ใช่ preamp
กดปุ๊บเข้ามาปุ๊บแล้วก็หมุนได้อีกทีแล้วก็กดกลับเข้าไปการหมุนโดยไม่ตั้งใจ
ใช่ ใช่นะครับก็ดู
อันนี้ก็เลือกได้
น้อยแต่มากนะครับ อันนี้เรียบหรู ส่วนการคอนโซลอะไรต่างๆเนี่ยหรือสัมผัสปุ่มสตาร์ทเนี่ยก็เป็นวัสดุ สแตนเลสหมดเลยนะครับเป็นแล้วก็มีระบบ Nano EX นะครับซึ่งกรองอากาศน่าจะกรอง
Nano E
PM 2.5 ได้ด้วย
น่าจะด้วยนะครับ
นะครับเป็น Nano E แล้ว Nano E
อันนี้ก็ลิขสิทธิ์ของทาง Toyota เมื่อก่อนก็เป็นของ Sharp ตอนนี้
อ่า
Panasonic ซื้อไปแล้ว
อ่า
นะครับ ก็จะเป็นของ Panasonic ไป
ก็เลยรวมมาอยู่ในนี้
ครับ
นะครับ ระบบอุ่นไม่ใช่อุ่นเบาะ มันเรียกระบบ
ปรับระบายความร้อนเบาะ
อันนี้ผมชอบเพราะว่าเหมาะกับบ้านเรา นะครับ แล้วก็มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับ เวลาตอนเราขึ้นมาร้อนๆจอดรถไว้ตากแดดเนี่ยเราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมามันทำให้ตัวเบาะเนี่ยมีอุณหภูมิที่เย็นลงเหมือนเราเปิดแอร์
ไม่ ต้องรอแบบว่ามันระบายอากาศด้วย แล้วบางคนที่มีปัญหานะนั่งไปนานๆแล้วเบาะหนังที่มันทึบไม่มีรูระบายอากาศเนี่ย
อ่า
หลังมันจะชุ่ม
ทำให้ชุ่มเหงื่อ
อันเนี้ยช่วยได้แล้วมันก็
สบาย
ลดการเมื่อยล้าในการขับขี่ด้วย
เมื่อยล้า พูดถึงเบาะนะครับเบาะนั่งสบายนะ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับโดยสัดส่วนคนปกติ นะครับ
คือแต่ว่ามันติดอยู่นิดนึง
ที่ ช่วงรองน่อง
ลองน่องคือก็คุยกับเขาไปว่าข้างหน้าเนี่ยมันสั้นไปหน่อย
อาจจะสั้นไปนิดนึง อืม
แต่เขาบอกให้ไปนั่งข้างหลัง
อ่า
มันจะนั่งสบายมาก
อ้าวแล้วผมคนขับจะไปนั่งหลังไง
คุณเป็น driver
อ๋อเป็น driver
ผมเป็นผู้บริหาร
แต่โดยรวมตัวพนักพิงผมว่านั่งแล้วสบายมันโอบกระชับระดับหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้เจ้าเนื้อมากสำหรับคนเจ้าเนื้อมากเนี่ยเป็นยังไง
ผมก็โอเคนะ
ปีกเขาอึดอัดไหม
กระชับ ไม่อึดอัดไม่อึดอัดระดับไม่เกิน90โลเนี่ยยังได้อยู่
ไม่อึดอัด อ่า
ผมก็ขยายมาจาก50กว่าโลเนี่ยมา90แล้วตอนนี้
อืม อ๋อคนเคย50อยู่นะก็เบาะค่อนข้างกระชับนั่งสบายนะครับผิวสัมผัสโดยรวมเนี่ยก็ texture อะไรต่างๆเนี่ยผมว่า อ่า มันเรียบหรูมัน
มันต้องมาสัมผัสแต่มันอธิบายมัน
อธิบายไม่ได้
แบบอย่างเงี้ยคือคุณมาลองนั่งคุณมาลองจับ
นะ
อย่างที่เราไปโตเกียวมอเตอร์โชว์บ่อยๆเนี่ยนะ
อ่า
คุณจะไปเห็นเลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย เวลาเขามาดูรถเนี่ยเขาจะเอามือลูบนะ
เขาจะมือลูบแล้วแบบ
ไม่ว่าจะภายในภายนอกคุณดูแบบว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเป็น feeling ของเขาอ่ะ
ใช่
แล้วก็จะมีตลับเมตรวัดอะไรพวกเนี้ยเขาจะดูรายละเอียดอะไรต่างๆนะอันเนี้ยอย่างชิ้นเนี้ยตรงเนี้ยเป็นไม้
ด้าน บนมีไม้
มีไม้ประกอบเป็นไม้แท้นะ
นะประกอบรวมถึงตัวพวงมาลัยนะ พวงมาลัยด้านบนเนี่ยจะเป็นหนังนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นไม้นะครับถ้าเห็นกลางแดดจะเห็นเป็นลายไม้เลยนะครับแล้วก็
หนังหุ้ม
เคลือบให้มันดูดีนะครับเป็นสีดำเทาดำนะตรงช่วงพวงมาลัยนะครับทางด้านขวานะครับก็มีในส่วนของตัว Cruise Control ซึ่งเป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ เป็น
All speed
All Speed คือเวลาตอนเรา ตั้งความเร็วไว้คันหน้าเบรกเราเบรก คันหน้าไปเราไปด้วยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายก็จะปุ่มพวกเครื่องเสียงพวกการ set up ฟังก์ชันหน้าจอต่างๆนะครับรวมถึงคันนี้มีตัว Paddle Shift ให้ด้วยคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed
ครับ
นะครับก็ในส่วนของหน้าจอ มันอาจจะไม่ได้ดูหรูๆนะครับแต่ว่าดูมีความเป็นสปอร์ตพรีเมียมแล้วกันนะครับเป็นทรงกลมมี สามารถปรับได้3โหมดนะครับก็มีในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตโหมด normal และโหมด eco ซึ่ง
ขัดหูขัดตาผมมาก
มันต้องมาข้างข้างข้าง
หมุนหมุนบนเป็นสปอร์ต หมุนล่างเป็น eco กดตรงนี้ถึงจะเป็น
เป็น eco
normal
ซึ่งมันอาจจะขัดหูขัดตาไปสักหน่อยนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีเนี่ย ผมว่าก็โอเค ทางด้านขวาเป็นในส่วนของเปิดปิด traction control นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จำเป็นสำหรับรถบางที่มันต้องไปเจอทางลื่น เจออะไรทางที่แบบ
คือจริงๆไอ้ตัว traction control เนี่ยเปิดทิ้งไว้เลย
นะไม่ต้องไปปิดไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ไม่ต้องไปปิดไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ยกเว้นว่าคุณไปติดอะไรจริง ๆ แล้วเนี่ยเพื่อต้องการให้ล้อมันตะกุย
ถึงจะเปิด
อันเนี้ยค่อยปิดออก
บางคนเฮ้ยรถเก๋งธรรมดาจะมีปิด
มีไว้ทำไม
traction ไว้ทำไม ใช่เราไม่ได้ไปลุยออฟโรดไม่ได้ไปอะไรแหมแต่ว่ามันก็รำคาญกันในส่วนของตัว lane keeping ของจริงเลย คือรถระดับนี้นะครับ ไอ้พวกที่แบบว่า lane keeping เนี่ยมันน่าจะแบบว่าเปิดปิดหาที่เปิดปิดง่ายหน่อย อันนี้มันต้องเข้าไปในฟังก์ชันลึกๆนะครับ แล้วก็ เขาก็จะมีส่วนของโหมดให้สองตัวนะ ก็คือเสียงกับตัวเตือนที่พวงมาลัย
ครับ
นะครับ มันก็เตือนอ่ะ ถ้าเปิดเป็นเสียงมันก็จะมีเสียงติ๊ด ติ๊ด มันก็รำคาญ แต่ถ้ามาเป็นที่พวงมาลัยมันก็รำคาญ
มันจะสั่น สั่นแล้วก็ดึงกลับด้วย อันนี้มันดึงกลับแล้วก็จะเป็นเหมือนกับว่าให้อยู่ตรงกลางเลน
ใช่
มันจะมีระบบคุณก็ต้องเข้ามานิดนึง เพราะอันเนี้ย เราบีบกันตอนเช้าบีบในเรื่องของเครื่องยนต์ performance option อะไรต่างๆ ไม่ได้บีบเพราะว่ามันมีรถหลายรุ่น จะลงรายละเอียดนะมันจะต้องเสียเวลามาก
ใช่
เราก็จะต้องมา ด้นสดกันตรงนี้
ด้นสดกันนะครับเรา
เจออะไรแล้วเราก็จะบอกลองดูว่าสิ่งที่เราขึ้นรถมาหลังๆแล้วเนี่ย ที่จะปรับก่อนเลย lane keeping ครับ
lane keeping หาที่ปิดก่อนเลย
หาที่ปิดก่อนเลย
เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเราวิ่งทางยาวๆเนี่ย ถามว่ามันดีไหมมันดี มันต้องเปิดไฟเลี้ยวตลอดนะครับ เราจะออกซ้ายออกขวาต้องเปิดไฟเลี้ยวตลอดเพื่อตัดการทำงานของระบบ lane keeping เขาแต่ถ้าคุณไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็ตืดตืด
พวงมาลัยมันจะขืน
ไม่เหมาะสำหรับสายเลื้อยนะครับแต่เมื่อ
ถูกครับ
เขาเรียกอะไรตัดโหมดเป็นคนที่ใช้จริงๆแล้วเนี่ยก็อาจ จะชอบ ระบบตัวนี้ที่แบบว่าโอเคก็ไม่เป็นไรก็ไปเรื่อยๆนะครับ มีผู้บริหารนั่งอยู่ข้างหลังนะ แล้วก็แต่ด้านหลังเนี่ยมันสบายมากเลยเราอยากให้ ไปลองรีวิวด้านหลังกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะส่วนท่านผู้โดยสารอื่นๆนะครับ ด้วยตัว แผงคอนโซลด้านหน้าเนี่ยมันต่ำแล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ ทางวิศวกรเขาบอกว่าออกแบบให้มันเป็นเหมือนเส้นขอบฟ้า ดูแล้วแบบว่า
เราจะไม่เห็นตัดเราจะเห็นเสมอกับระดับถนนเหมือนเวลาเราขับเนี่ยมันเสมอกับระดับถนน
ใช่ แต่ มันอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะไม่รู้เลยว่าหน้ารถคุณยาวแค่ไหน มันจะเป็นแบบแล้วตัดหายไปเลย
ใช่
คุณนึกว่านะเนี่ยตอนผมมองตอนนี้นะ ผมนึกว่าฝากระโปรงผมแค่ Honda Toyota
สั้นๆรถมันแค่ครึ่งคันน่ะเหมือนหน้าตัดเหมือนรถสมัยใหม่เนี่ยมันจะมองแบบเนี้ย
หน้าสั้นๆ แต่จริงๆโอ้โหหน้ายาวมาก
หน้ายาวหน้ายาว
หน้ายาวทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นตัว อะไรนะพรีเมียม
พรีเมียม
ใช่ไหมมันจะมีตัว
มีทั้งหมด 4 เกรด
สี่เกรดนะ
นะครับ
อืม
ท็อปสุดจะเป็นF Sport
อ่า
นะครับตัว Grand Luxury นะ
อ่า
แล้วก็มี Premium แล้วก็มีตัวเริ่มต้นอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ ของเราตัว Grand Luxury
อ่า
ซึ่งจะแตกต่างกับ อันอื่นตัวท็อปสุดเนี่ยของเขาจะมีตัว F Sport F Sport นี่ก็จะเป็นตัวชุดแต่ง
ชุดแต่งมาแล้วก็มีโหมดที่เพิ่มเข้ามาก็คือโหมด Sport Plus
อ่า
ที่เพิ่มเข้ามาแบบหลักๆนะครับ
แต่ถ้าแบบคนที่ชอบความหรูหราผมว่าตัว Grand ตัวนี้ Grand Luxury
อ่า
ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าจะแตกต่างกันที่ไม่มีตัวฮีเตอร์
เบาะข้างหลังไม่มีฮีตเตอร์แล้วก็เบาะข้างหลังง่ายๆอีก 8องศา
ใช่ไหม ที่สามารถปรับเองได้อีก 8% 8 องศา 8 องศามันนิดนึงอ่ะ
ไปแบบ นิดเดียวนิดเดียวแต่ว่ามันเอนเนี่ยมันทำให้รู้สึกมันผ่อนคลายขึ้นเวลาเรานั่ง
ใช่ไหม
เราเหมือนกับว่าเราจะยืดขาได้เยอะขึ้น
อืม นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นอัคระของ ผู้บริหารเลยนะครับ ต้องนั่งด้านหลังนะครับ นั่งสบาย
แต่จะนั่งสบายจริงๆเนี่ยคุณต้องไป
อืม
LS เลย
YS นี่
มันแล้วเจอตัว LS ที่เป็นตัว long wheelbase นะโอ้โห
Long wheelbase แต่LS เนี่ยเริ่มต้นก็10
ราคา
ล้านแล้วนะ
10 ล้าน
ก็สำหรับ ถามฝ่ายของ Lexus มาแล้วบอกถ้าอยากได้จริงๆแล้วก็เขาจะแนะนำสั่งได้นะครับ
สั่งได้
แต่ว่าตอนนี้ที่
ต้องรอ
ขายเลยไม่ต้องรอสั่งอะไรมากมายเขาจะเป็นท็อปสุดก็คือตัว ES อยู่แล้ว นะครับ
แล้วก็จุดเด่นเขาอีกอันหนึ่งที่เราขับกันมา
อ่า ครับ
การเก็บเสียงภายในห้องโดยสาร
โอ้ อันนี้ดี
ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลย
อืม
โอ้กระจกข้างหน้าเป็นอะคูสติก
เป็นอะคูสติกนะครับ
แต่ด้านข้างเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นกระจก
ไม่ใช่
เหมือนสองชั้นธรรมดาเอาพูดง่ายๆ
ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าดีไซน์เรื่องอากาศพลศาสตร์
อากาศพลศาสตร์ด้วย
นะครับ แล้วก็
damper ด้วย
damper นะครับ ทั้งตัว
firewall
firewall ก็คือตัวที่อยู่หลังเครื่องอ่ะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ช่วงระหว่างตัวเครื่องยนต์กับตัวภายในรถเนี่ย
ภายในรถตัวนี้
บุหนาแล้วก็
ใต้ท้อง
ใต้ท้องนะครับ
ตรงนี้
บุหนาขึ้นทำให้การเก็บเสียงดี แล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือตัวของแม็กที่ว่าเขาเจาะรูเพื่อไล่เสียง
เซาะล่อง
ซ้อร่อง
แล้วลดเสียงแล้วก็ใช้ตัวเสียงตัวนี้
อ่า
ออกมาเป็นตัวระบายความร้อนได้ด้วย
อ่า
ระบายความร้อนของล้อหมุนออกไป
ก็เลยทำให้คันนี้มีความเงียบเงียบถึงเงียบอ่ะ เงียบเลยอ่ะ นะ
ต้องมาลองตัวนี้ตัวนี้ถ้าเกิดคุณขับด้วยความเร็วสูงคุณจะไม่รู้สึกเลยว่า รถมันเร็ว
อ่า
คุณจะเหมือนแบบขับปกติเนี่ยแต่ว่ามันนิ่งมาก
ใช่ เป็นรถที่ชวนเรียกไปสั่งมาก
แล้วก็ใช้ความเร็วสูง
เพราะคุณถ้าคุณไม่มองหน้าจอเนี่ย
ถูก
คุณก็นึกว่าคุณขับอยู่ประมาณแบบ
100 120 ประมาณนี้
120 แต่มันโหไปไกล
ไปไกลไปไกลมาก
นะ แล้วก็ตัวอย่างที่บอกไปก็คือช่วงล่างเขาค่อนข้างทำมาดีนะครับ มีการ ดีไซน์โช้คอัพใหม่นะครับ ให้ช่วงล่างเนี่ยมันมีความ support มากยิ่งขึ้นทุกทุกถนนนะครับ ยกเว้นแบบว่า ทางที่มันค่อนข้างขรุขระนะครับ อาจจะไม่ตอบโจทย์เจ้า ES สักเท่าไหร่ แหมแต่ว่าเวลาตอนลอยลำมันเนี่ย
มันขับดีมากเลยนะ
ขับดีมากจริง
มันขับสนุกแล้วไม่ต้องรอลุ้นคือ
ใช่
มันเหลือๆมันเหลือๆ
อือฮึ เบรกไว้ใจได้
ครับ
นะครับ ทัศนวิสัยโดยรวมดี
หน้ามันโล่งอ่ะแล้วตรงเนี้ยไอ้ตรง A-pillar
A-pillar
เสา A เนี่ยมันไม่ได้บังทัศนวิสัยเวลากลับรถเลยนะ
มันเฉียงลงไปอีกมันทำให้มุมมองกว้างขวางนะครับนั่งแล้วไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็รวมถึงในส่วนของตัว ซันรูฟนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวซันรูฟนี้ก็ เป็นใช้มือเปิดม่าน
เฉพาะม่านนะเฉพาะม่านแต่ว่าตัวซันรูฟก็สามารถเปิดปิดได้ยกได้ก็กดสวิตช์เอาอยู่ตรงนี้
ซันรูฟอาจจะงงหน่อยเพราะมันมีอยู่2ตัวครับทางด้านซ้ายตัวนี้นะครับก็เปิดให้มัน
เพเยอ
เผยอขึ้นเพื่อ ไล่อากาศดูอากาศ
ระบายอากาศเวลาจอดร้อนๆ
นะครับถ้าเกิดคุณอยากแบบว่าซึมซับอากาศมากยิ่งขึ้นก็เปิดไปเลย นะครับ ก็โดยรวมนะถือว่าเป็นรถ ผู้บริหารที่ หรูหราไฮโซถึงราคาเขาจะแตกต่างจาก
แบรนด์ยุโรป
รถยุโรปแบรนด์อื่น นะครับก็แพงกว่าอยู่ประมาณสัก400,000
คืออยากให้มาลองขับแล้วก็ feeling อะไรต่างๆการทนทานการเก็บเสียงสมรรถนะอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าสู้กับเขาได้
ผมว่าถ้าลูกค้าที่ใช้ Lexus อยู่นะครับจะรู้ว่าคุณภาพของ Lexus เป็นยังไงรวมถึงเวลาตอนเข้าไปถึงโชว์รูมเนี่ยคุณจะได้รับการปฏิบัติอย่างดี นะครับตามสไตล์ของคนญี่ปุ่น นะครับโอโมอะไรนะ ภาษาญี่ปุ่นก็โอโมเตอะไรสักอย่างเนี่ย
โอโมเตชิอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
โอนะครับ
จะเป็นการบริการแบบญี่ปุ่นซึ่งคุณจะได้รับบริการแบบนี้ในระดับที่เป็นแบรนด์ Luxury หรือว่าแบรนด์ที่เป็นโรงแรมแบรนด์จาก chain มาจากทางญี่ปุ่น เขาจะใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดอะไรต่างๆตรงนี้
นะ ก็ฝากไว้ครับใครที่ชื่นชอบรถ Lexus นะครับอยากมีความ พรีเมียม luxury ขึ้นไปอีกนะครับก็ไปได้ที่โชว์รูมของ Lexus ทั่วประเทศนะครับไปลองขับไปลองจับสัมผัสกันดูนะครับส่วนคนที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วนะครับอยากขยับขยายเพิ่มเติมนะครับก็ไปที่โชว์รูมได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ใครอยากรอโปรโมชั่นเด็ดๆหน่อยนะครับช่วงสิ้นปีก็จะไปรอได้ที่งาน Motor Expo นะครับช่วงต้นเดือนธันวาคมที่เมืองทองธานี นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง โตโยต้า มอเตอร์ประเทศไทยนะครับรวมถึงตัว Lexus ประเทศไทยนะครับที่ชวนเรามาทำกิจกรรมในส่วนของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ให้ได้ขับรถ Lexus ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณครับทางคุณโจ้นะครับจาก ข่าวไลน์นะครับตอนนี้ข่าวไลน์มีอะไรบ้างครับ
วิทยุครับ ทุกวันเสาร์บ่ายโมงถึงบ่าย2โมงครับทาง FM 97 ครับเว็บไซต์ข่าวออนไลน์นะครับ Facebook ข่าวออนไลน์นะครับแล้วก็ YouTube ครับข่าวออนไลน์เรดิโอครับ
ครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ